แล้วครับมาแล้วทุกคนมาแล้วทุกคนนะ ไหว้บวงสรวงตามคำมั่นสัญญาแล้วทุกคนนะมา ก่อนที่ผ่านมาปู่ให้โชคลาภนะครับองค์พ่อพญาเต่านาคราชให้โชค3งวดติดแล้วงวดนี้งวดที่4ครับ รัฐบาลไทยนำโชคลาภมาบอกกล่าวกับทุกคนอีกแล้วนะครับทุกคนนะมาดูเลขธูปกันเลยนะครับทุกคนโชคลาภตัวเลขมงคลนำโชคใน16ธันวาคมนี้นะครับทุกคนองค์พ่อพญาเต่านาคราชจะให้โชคลาภตัวไหนองค์พ่อเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคลาภตัวเลขนำโชคนะครับทุกคน มาดูกันเลยครับทุกคนตัวเลขนำโชค นี่นะครับนะอันนี้มันแตกออกนะครับทุกคนนะเลขที่แตกออกนี่มันโชคนะงวดที่แล้วเลขตรงที่งวดที่แล้วจุดก็แตกเหมือนกันนะครับทุกคนนะงวดโชคลาภครั้งที่แล้วนี่จุดโชคเลขนำโชคนะเป็นเลข82ก็ออกนะครับนะมางวดนี้นะครับโชคลาภนะเลขมงคลงวดที่4นะวันที่16ธันวานี้นะครับเป็นตัวแนวทางนำโชคนะทุกคนก็ดูเอาเลยนะครับ ตัวเลขนำโชคองค์พ่อพญาเต่านาคราชให้โชค นะครับตัวเลขนำโชคพ่อพญาเต่านาคราชให้โชคดวงดีรับโชคครับองค์พ่อพญาเต่าเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคลาภให้ร่ำรวยให้ดวงดี มีโชคมีโชคดวงดีมีโชคมีโชคครับทุกคนนะโชคลาภโชคลาภครับเต็มเต็มเลยรวย